เฮ็ดหยังน้อ
<laughs> บำรุงดอกจ้า
โอ้ บำรุงดอก ใส่แนวบำรุงดอกเขาเป็นจังได๋น้อเนาะ
นี่เด้
โอ้ย
นี่นี่
เฮ็ดจังได๋นั่นน่ะ
ฉันก็ฉีดจังซี่แล้ว เออ
ฉีดจวดๆเลยเตี่ย
แม่น มันบ่ดอกบ่เยอะเนาะรุ่นนี้น่ะ อ๋อ รุ่นนี้มันเป็นหัวกำไลแล้ว
ดอกน้อยๆ เฮ็ดจังได๋ก็คือเนาะ
ใช่ ฉันก็เลยมาเติมอาหารให้เพิ่นจักหน่อย เพิ่นจะได้สมบูรณ์นะ
โอ้ย เรื่องเทิงเฮ็ดจังได๋จะฮอดน่ะ
เออ เนี่ย
ว่าน่ะ
ฉันก็เลยเฮ็ดหาเอาไปสละ อันบ่หลาย
พูดน่ะ อยู่เทิงพุ่นแหม นี่ได้จะฮอด
นี่เด้
เออ เขาเฮ็ดจังซี่ติบำรุงดอกอ่ะ
เออ มันบ่หลายเนาะ
พวกที่มีน้อยๆหลังบ้านจังซี่เนาะ
แม่น
เป็นไปปีนแล้วก็ไปฉีดปาดแปดเอาโลด
เออ มันแบบว่าดอกเพิ่นอันพอกระเทินน่ะนะ
เออ เฮ็ดหา
ก็เลยอยากให้มันติดน่ะนะ เสียดายรุ่นนี้
อ๋อ
รุ่นนี้เพิ่นสิบานแล้วล่ะ ดอกหัวกำไลแล้ว
หัวกำไลแล้วติ
แม่น
โอ้ เนี่ย มีอยู่สอง เคล็ดลับแต่ว่าลับตัวนี้เนาะ
<laughs>
โอ้ พอแต่มันนั่นติดหน่วยดีแล้วเนาะ
เออ ฉันจะเฮ็ดหาเอาไปสละ
สวนนี้เฮ็ดหน่วยติดอยู่เด้อ เด้อ ถ้าแล้งกะทิ้งใบคือปีกาย <laughs> หน่วยหอยเสยเด้อเด้อ
หน่วยหอยเสยเด้อ
ย้อนแบบนี้แหละมันว่า
ย้อนแบบนี้เด้อ
หน่วยนี่บ่หล่น แต่ว่าใบหล่นเบิด
เหนียวดีโพด
จนได้ตัดลูกเนาะ
แต่ว่าใบบ่มี
ใบจนหมด
แต่ว่าปีนี้ใบงาม
ปีนี้จะรักษาใบครับ
เออ
จะบ่เอาไอ้แบบเก่าเนาะ
สิบ่เอาดอกหลาย
บ่เอาดอกหลาย บ่เอาหน่วยหลาย
จ้า แม่น บ่เอาหน่วยหลาย
เพราะว่าต้นมันน้อยเนาะ
แม่น
ไอ้ต้นไอ้ซุ่มใหญ่ๆไปหมดแล้ว
แต่ว่าอัน
เหลือแต่ซุ่มน้อยๆ <laughs> ไอ้ซุ่มใหญ่ไปหมดแล้ว ปีกาย ลาจากไปแล้วแม่นบ่
มันลาจากไปเบิดแล้วล่ะโอ้
เออ
ปีกายเนี่ยมันแล้งคักอีหลีพี่น้องจ๋า
แล้ง ปีนี้หนาวแฮง
แต่ปีนี้ก็ประสบภัยหนาวกันเนาะค่ะ
เอาไปฉีดไอ้มูซังคิงได้เปียง
ไปตัวมันดอกบานแล้ว ไป
อันนี้อีหยังเนี่ย
เอา อันนี้กะ
หมู่บ่
หมู่ หมู่ หมู่จ้า
โอ้ย ไอ้ซุ่มใหญ่แล้วก็ใหญ่เนาะ โอ้ย ปัญหาไอ้เป็ดเผิงเลยว่ะ
อันเพิงอะละ เฮ็ดเอา โอ้ ตัวนี้ก็ฉีดจังซี่ละ นี่ เฮ็ดเอาจังซี่ละ
มันน้อย มันน้อย
มันน้อย มันแบบว่ามันหลายรุ่นนะทุกคนค่ะ
นี่ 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 นี่นะ
มันแบบว่าดอกหลายรุ่นแฮง
เอาฉีดรุ่นใหญ่ๆไว้ก่อนจ้ะ
เลยฉีดดอกใหญ่ไว้ก่อน
เออ นี่
จังซี่
เออ
ฉีดมันไว้
บ่หวงลิขสิทธิ์ติเนี่ย
บ่หวงดอก ไปเฮ็ด
บ่ได้จะไปเฮ็ดตามก็เฮ็ดโลดเนาะ
เออ บำรุงพิเศษ
บำรุงพิเศษ พวกอยู่บ้านหลังบ้านเนาะ
เออ
ต้นสองต้น เอ้ย บ่ต้องเปลืองยาเนาะ
บ่ สีใสจังซี่ล่ะ
สีใสจังซี่เลย นี่ นี่ นี่
เขียวปื้อละ ยามเช้า
ยามเช้ามาเขียวปื้อ ขั้วเหนียวบ่ ขั้วเหนียวเถี่ย
ขั้วเหนียว ขั้วเหนียว
แต่ดอกหล่นเหมิด เหลือแต่ขั้ว <laughs> เคยได้ยินว่าพี่น้อง ขั้วเหนียว ขั้วเหนียว ดอกหล่นเหมิด เหลือแต่ขั้วบัดนี้
ของแท้แล้วเนาะ
ของแท้ โอ้ แต่ว่าต้นนี้ดกอยู่เด้อ มูซังคิงนะครับ แต่กินหน่วยปีเดียวที่แล้วเนาะ
โอ้ ปีที่แล้วก็ได้กินอยู่ห้าหน่วยพุ้นเด้อ
เออ ทุเรียนต้นนี้ 4 ปีเป็นลูกนะครับ ได้ชิมไปแล้วนะ ห้าผล
นี่ 5
ปีนี้ ปีกว่า ปี 5 ปีเต็มเนาะ
ใช่ นี่เฮาสิติดแต่ต้นไอ้มะเขือพวงใหญ่
เออ
เขือพวงใหญ่สิ
ดอกออกง่าย
แม่น
จะคอยติดตามผลงานต่อไปเด้อ